สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะแซ่บๆยาวไปยาวไปกับเมนูนะคะสามสหายยำพริกนะคะเผ็ดเสด็จสะเดาแน่นอนนะคะสามสหายก็จะมีนี่นะคะหนวดหมึก หอยแมลงภู่ กุ้งนะคะสามสหายจริงๆค่ะแล้วก็มีแตงกวามาแอมด้วยนะคะแก้เผ็ดพร้อมอ่ะเนี่ยค่ะ เขาเขียนว่าหัวหอมดองนะคะหัวหอมดอง นี่ค่ะ ก็โรยเลยเพราะว่าหัวหอมดองนี่ป้าจะชอบมากเลยถ้าเวลากินกับเมนูยำเนี่ย นี่ เขาจะเปรี้ยวๆค่ะ น้ำลายไหล กรอบด้วยนะคะ ก็แน่นอนนะคะท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราก็มีเรื่องเล่านะคะเสนอตอนคำสาปนะคะมันเป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกคำสาปนะคะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยรับฟังตอนท้ายคลิปนะคะส่วนตอนนี้ก็มาแซ่บๆยาวไปยาวไปด้วยกันค่ะโอเค รุยเลย พับแขนเสื้อขึ้นก่อน ใช้พริกแห้งนะคะเนี่ยยำสามสหายพริกแห้งค่ะ นี่แซ่บมาก เสด็จสะเดาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงพริกแห้งนะคะเผ็ดแน่นอน หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะเนี่ยมันจะใหญ่ จะใหญ่กว่าหอยหอยไทย เยอะเลย ดูค่ะ ลวกแล้วนะคะเนี่ย สดไปเลย อืมใหญ่กว่าปากอีก เริ่มร้อนปาก พริกแห้งนี้เผ็ดไว เผ็ดนัว ตัวใหญ่ มีแฟนทางบ้านถามว่า อุ้ยกินเผ็ดๆอ่ะไม่กินน้ำ ตามเหรอ ยิ่งกินน้ำตามให้ยิ่งเผ็ด ยิ่งกินไปกินน้ำไปนี่โอ้โหเผ็ดมากเลยนะคะ ยิ่งเผ็ดๆแล้วไปกินน้ำเย็นนี้นะคะจะเผ็ดกว่าเดิมอีก อ้าวลืมแกะ แก้เผ็ด สดเลยนะครับ อืม เผ็ดหูข้างนี้มาก อืม ก็เคี้ยวแต่ข้างนี้ตอนแรก อื้อเลยอะ <laughs> อื้อเลยพะยะค่ะ โอ้ยพอแล้ว เดี๋ยวเล่าเรื่องไม่ได้ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาเข้าโหมดเล่าเรื่องของเรานะคะ เรื่องเรื่องนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นกับเรื่องคำสาปเนี่ย เกิดขึ้นกับแม่ลูกคู่หนึ่ง ก็คืออยู่กันสองคนแม่ลูกนะคะ เหมือนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ลูกสาวนี่ก็เหมือนกับเริ่มโตเป็นสาวแล้วแหละ สิบกว่าแล้วประมาณ สิบห้า สิบหก ปีแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยปัญหาคือ คือลูกสาวเนี่ย เขาจะมีแบบแผลเป็นอะ เป็นจุดช้ำๆ ดำๆ เต็มหน้า เต็มตา เต็มทั้งตัวเลย เหมือนถูกสาปนะคะ ทำให้ลูกสาวเขาเนี่ย ไม่ค่อยจะไปโรงเรียน ไม่ค่อยอยากไป ไปก็เจอเพื่อนล้อเนาะ ไปก็จะต้องใส่แบบเป็นเสื้อคลุมหมดเลยนะคะ ใส่หมวก ใส่อะไรแบบว่าเพื่อปิดบังอะ ไอ้พวกรอย มันเหมือนเป็น อ่า ช้ำดำเหมือนขี้กากอะ อะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ทำให้แบบว่า จนหนักๆเข้าก็ทำให้เด็กคนนี้ไม่อยากไปโรงเรียนละ ไปก็เจอแต่เพื่อนล้อ เพื่อนว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมกอยู่แต่ในห้อง เพื่อนก็ไม่ค่อยมีเหมือนกับเก็บตัวไปเลย เพราะว่าเขามีปมด้อยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยจน จนแม่ แม่ก็มาเคาะประตูห้อง ก็บอกว่าลูก ลูกรัก เนี่ยแม่หาคนช่วยลูกได้แล้วนะ แม่ไปถาม ไปคือแม่เนี่ยเขารักลูกเนาะ เพราะเขาอยู่กันสองคนแม่ลูกก็พยายามไปเที่ยว ถามให้คนนู้นคนนี้ว่ามีทางรักษาลูกเขาไหม ไปหาหมอหมอก็รักษาไม่ได้นะคะ มันไม่หายอะ เขาก็ให้แต่ยามากินก็ไม่หาย คือ คือแผลเนี่ยมันเหมือนกับว่าเกิดมาแล้วก็เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จน เอ่อ ลูกสาวก็แบบว่า ก็คือแบบหงอยอะหงอยอยู่แต่ในห้องเงี้ยมันมันเก็บตัวกอดเข่าอะไรน่าน่าสงสารนะคะ จนแม่บอกว่าหาคนช่วยลูกได้แล้ว อันนี้ก็วันต่อมาก็พาลูกสาวไปที่ วัดแห่งหนึ่ง แล้วก็ไปเจอเหมือนกับว่าเป็นนักบวช เป็นนักบวชนะคะ ไปเจออ่าเป็นนักบวชที่แบบว่าก็นั่งฌานนั่งสมาธิดูก็บอกว่า มันเป็นคำสาปของครอบครัวนี้ ทีนี้มันมาตกกับลูกสาวเขา อ่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนกับครอบครัวเขาเคยไปอ่าหรือว่าไปทำอะไรใครแล้วเขาสาปไว้อะไรเงี้ยแล้วมันมาตกกับเด็กผู้หญิงคนนี้ อ่า หลวงพี่เนาะหรือว่าอ่า พระองค์เนี้ย ก็บอกว่าจะทำพิธีแบบว่าเหมือนกับว่าสะเดาะเคราะห์ให้หรือว่าทำพิธี แบบว่าให้คำสาปเนี่ยออกไปให้ ก็ทำพิธีกันทั้งกลางคืนเลยนะคะทีนี้ก็สวดอะไรกันทั้งกลางคืนทีนี้แบบร่างของเด็กอ่านั้นก็แผลพวกนี้ก็ค่อยๆหายไปค่ะกลายเป็นแผลแบบว่าสะอาดสะอ้านแบบเหมือนปกติทำให้เด็กแบบดีใจมากดีใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลับบ้านไปทีนี้ก็แต่งตัวแบบน่ารักมากไปโรงเรียนแบบมั่นใจแบบโอ้โหแบบ เพื่อนที่โรงเรียนเห็นก็แบบตกใจเนาะเพราะว่าความแตกต่างมันเปลี่ยนไปเยอะอะไรเงี้ยก็ทำให้เด็กมีความสุขมากขึ้นมันก็เป็นความสุขใจของคนเป็นแม่นะคะ ก็ผ่านไปได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็มีโทรศัพท์มามาที่บ้านแม่ก็เป็นคนรับ อ่าปลายสายก็บอกว่าเออคุณแม่ที่ อ่าที่อ่าเอาเด็กผู้หญิงมามาทำพิธีเมื่อ สองอาทิตย์ก่อนใช่ไหมครับเขาบอกว่าใช่ค่ะอ่า อันนี้ผมโทรมาจากอ่าวัดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ จากนักบวชที่คุณแม่ไปทำพิธีนี้นะอ๋อล่ะค่ะแบบคือคุณแม่แบบก็ก็ดีใจตื่นเต้นแต่เอ๊ะทำไมไม่ใช่เสียงของนักบวชเนี่ยอ๋อแบบว่าผมเป็นผู้ช่วยนักบวชคือจะโทรมาบอกว่า ท่านนักบวชน่ะเสียแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ตกใจอุ๊ย นักบวชเสียได้ยังไงคะก็หลังจากทำพิธีได้ไม่นานน่ะนักบวชท่านนักบวชท่านก็เปลี่ยนไปเลยเหมือนกับว่า ท่านมีแผลแบบ เต็มตัวท่านน่ะแบบแผลจากเหมือนกับเด็กคนนี้เหมือนกับท่านรับมาอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ได้เสียไป แล้วทีนี้ที่คุณแม่อ่ะคุยโทรศัพท์อยู่นะ อ่าลูกสาวก็บอกว่าแม่เดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะเด็กผู้หญิงก็เดินออกไปโรงเรียนแล้วนี้แต่ทีเนี้ยท่านนักบวชอ่ะมีคำมีคำฝากมาถึงท่านก่อนท่านเสียฝากมาถึงคุณแม่ อันนี้เอาค่ะท่านฝากมาว่าอะไรเหรอคะ ท่านฝากว่า ผมขอโทษที่ช่วยลูกคุณไม่ได้ พอหลังจากที่ วางสายเสร็จค่ะคุณแม่ก็อึ้งและทีนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกไปข้างนอกพอเดินออกไปข้างนอกโดนแดดค่ะแผลไอ้พวก อะไรกลับมาเหมือนเดิมเลย เหมือนแบบเหมือนเดิมอะเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ทำพิธีนะคะ ค่ะก็นางก็คงต้องอยู่แบบนี้จน จนตายอ่ะอืมเพราะว่า แม้แต่นักบวชช่วยนักบวชยังตายเลยนะคะก็ มันก็เป็นคำสาปของครอบครัวเขานะคะ ค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวป้าเพรชชี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย